สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนก็พาทุกคนมาดึงลอบคือเก่าเนาะค่ะ มาลุ้นอีกคือเก่าเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ ก็บ่เฮ็ดหยังเนาะค่ะ จอบแต่ถ้าสิมาดึงลอบยามเช้าเนาะค่ะ แต่ละมื้อก็ภาวนาเนาะค่ะ ว่าสิได้ปลาเมือหลายๆ เนาะค่ะ ให้ปลาเข้าหลายๆ ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ มื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะ หลังแรกแฮงหมานสิเป็นจั่งใดเนาะ สิได้ปลาจักโตเนาะค่ะ มาลุ้นมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ลอบก็ข้องเครือไม้อยู่ใต้น้ำเนาะค่ะ อีพ่อเพิ่นกำลังดึงลอบขึ้นมาเนาะค่ะ กำลังจัดการกับลอบที่มันข้องอยู่เนาะค่ะ ก็ซอยกันดึงเนาะค่ะ ตอนนี้ลอบก็ดึงได้แล้วเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะ โอ้โห มาแล้ว
ปลาเพี้ยสองตัวเลย
หลังแรกก็แฮกหมานอีหลีเนาะค่ะ ได้ปลาเพี้ยมาสองโตเนาะค่ะ บางพื้นที่เนาะค่ะ เพิ่นก็เรียกว่าปลาเพี้ย ปลาอีก้ำ ปลาอีกา ปลาอีตุ๊เนาะค่ะ แล้วแต่พื้นที่เนาะค่ะ แต่ว่าบ้านฝนอยู่จังหวัดบึงกาฬเนาะค่ะ เรียกปลาชนิดนี้ว่าปลาเพี้ยเนาะค่ะ พื้นที่ที่ FC กำลังรับชมอยู่ตอนนี้เนาะค่ะ เรียกปลาชนิดนี้ว่าอิหยังเนาะค่ะ แต่ละพื้นที่ก็เรียกบ่คือกันเนาะค่ะ หลากหลายชื่อเนาะค่ะ มาลุ้นต่อหลังที่สองเลยเนาะค่ะ หลังที่สองสิเป็นจั่งใดเนาะ ขอให้มันหมานเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำโขงกว้างใหญ่ไพศาลเนาะค่ะ ปลาก็หลายเนาะค่ะ แต่ละมื้อก็ปลาก็เข้าบ่ซ้ำเนาะค่ะ บางเทื่อก็ปลาเนื้ออ่อน บางเทื่อก็ปลาเก็ดเนาะค่ะ หลากหลายปลาเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะ ปลาหยังสิเข้าเนาะค่ะ โอ้โห ปลาเพี้ยมาอีกแล้วค่ะทุกคน ได้ปลาเพี้ยเนาะค่ะ ไซส์ประมาณกิโลเนาะค่ะ หมานแต่ปลาเพี้ยเนาะค่ะ มื้อนี้ หลังนี้ได้ปลาเพี้ยมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ มันหมานค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ฝนก็พาทุกคนมาดึงลอบคือเก่าเนาะค่ะ มาลุ้นอีกคือเก่าเนาะค่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะค่ะ ก็บ่เฮ็ดหยังเนาะค่ะ จอบแต่ถ้าสิมาดึงลอบยามเช้าเนาะค่ะ แต่ละมื้อก็ภาวนาเนาะค่ะ ว่าสิได้ปลาเมือหลายๆ เนาะค่ะ ให้ปลาเข้าหลายๆ ตัวใหญ่ๆ เนาะค่ะ มื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะ หลังแรกแฮงหมานสิเป็นจั่งใดเนาะ สิได้ปลาจักโตเนาะค่ะ มาลุ้นมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ลอบก็ข้องเครือไม้อยู่ใต้น้ำเนาะค่ะ อีพ่อเพิ่นกำลังดึงลอบขึ้นมาเนาะค่ะ กำลังจัดการกับลอบที่มันข้องอยู่เนาะค่ะ ก็ซอยกันดึงเนาะค่ะ ตอนนี้ลอบก็ดึงได้แล้วเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะ โอ้โห มาแล้ว
ปลาเพี้ยสองตัวเลย
หลังแรกก็แฮกหมานอีหลีเนาะค่ะ ได้ปลาเพี้ยมาสองโตเนาะค่ะ บางพื้นที่เนาะค่ะ เพิ่นก็เรียกว่าปลาเพี้ย